สวัสดีครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่ริมแม่น้ำน่านนะครับ ฝั่งตรงข้ามผมเนี่ยจะเป็นสะพานพระราชวังจันทร์ ฝั่งตรงข้ามเป็นพระราชวังจันทร์นะครับ ที่สมเด็จพระนเรศวรนะครับ ท่านประทับอยู่แต่พรุ่งนี้เราไปดูกันนะครับ ตอนนี้ผมอยู่พักอยู่ที่โรงแรมดากอนริเวอร์อเวนิวริมแม่น้ำน่าน แม่น้ำน่านครับ เป็นแม่น้ำสายหนึ่งที่ไหลมารวมกันครับก็เป็นแม่น้ำเจ้าพระยานั่นเอง ตอนนี้ขณะนี้อยู่ที่เมืองสองแควพิษณุโลกนะครับ โรงแรมก็สวยมากดูติดแม่น้ำ1,250 บาทนะครับ รวมอาหารเช้า คือ backdrop โรงแรมที่บอกเราเยอะมากแล้วอาหารอร่อยมาก ดู เล่นเหมือนเด็กเลย ริมแม่น้ำน่านครับ ลูกเล่นเขาเยอะมากครับที่นี่แนะนำมาครับถ้าเกิดมาที่พักอยู่ในตัวเมืองครับ อาหารการกินสะดวกสบายมาก อาหารที่โรงแรมก็มีนะครับ อร่อยมากบอกเลย โดยเฉพาะ หมึกนึ่งมะนาวนี่ทีเด็ดเลยอะ